ซาร่า แฟรงคลิน นักวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกา แฮปปี้จัด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทย ชมผัดไทยที่ไทยอร่อยกว่าที่อเมริกา วันที่ สอง กย หกแปด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หรือ เอฟ ไอ บี บี Women's World Championship สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย วันสุดท้าย สหรัฐอเมริกาเอาชนะแคนาดาแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ต่อ สิบแปด ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายสำเร็จ หลังจบเกม ซาร่า แฟรงคลิน รองท็อปสกอร์ของทีมสหรัฐ เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ต เล่าความรู้สึกที่ได้ไปเที่ยวชมปราสาทพนมวัน จังหวัดนครราชสีมา โดยกล่าวว่า มาแข่งที่ไทยเราไปเที่ยวกันมาบ้าง ไปดูปราสาท ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่สวยงาม และฉันคิดว่ามันยอดเยี่ยมมากที่ได้จัดชิงแชมป์โลกที่นี่ เพราะทำให้เราสัมผัสความเป็นเอเชียได้บ้าง นอกจากนี้เธอยังเผยว่าเธอชอบผัดไทยมาก ฉันชอบผัดไทยมาก และผัดไทยที่นี่อร่อยกว่าที่อเมริกา มันยอดเยี่ยมมากๆ แฟนๆ ชาวไทยน่าทึ่งมาก พวกคุณหลงรักวอลเลย์บอลมาก แค่ได้เห็นวอลเลย์บอลดีๆ พวกเขาก็ตื่นเต้นสุดเสมอ และฉันก็เห็นใบหน้าของฉันอยู่บนสแตนเชียร์ นั่นมันสุดยอดมาก และฉันคิดว่าแฟนๆ ชาวไทยสนุกสนานมาก สำหรับสหรัฐอเมริกา มีคิวลงสนามพบตุรกี ในวันที่ สี่ กย หกแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ